สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสองสามสี่บารมีบอมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่พี่จะส่งจะส่ง <laughs> จะส่งด่วนเจ๊ไปรษณีย์จ่าครับพี่เหมาเหมาห้าสิบจะกี่ต้นก็ห้าสิบนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรหรือทักไลน์ add ไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมบอนกระถางสี่ครับพี่ไซส์ราคาหลักสิบสวยๆจะอ่ะเริ่มกันที่นพเก้าพี่บอนไซส์สี่นิ้วนะแต่คือเรามาแบ่งหลักสิบไปว่าถูกๆแบ่งกันไปเลี้ยงนะพี่เนาะแต่นพเก้านี่คือมีสองต้นเลยครับพี่กระถางนี้สองต้นในกระถางนะพี่นพเก้าห้าสิบครับผมห้าสิบสวยๆต้นนี้จ้ะแล้วก็นางรากสด นางรากสดนี่มีสองต้นเหมือนกันครับพี่นี่เนาะสองต้นในกระถางเป็นหน้าเขียวตัดแดงนะพี่เนาะนี่หน้าเขียวตัดแดงแบบนี้ครับพี่สองต้นคู่ในกระถางนางรากสด ห้าสิบบาทครับผมแล้วก็มหาชัย มหาชัยห้าสิบบาทจ้ะพี่พี่นี่เลยเขียวป้ายเปิดหน้าป้ายมาแล้วนี่เนาะเขียวตัดแดงมาแล้วห้าสิบบาทมหาชัยทุ่งรวงทองเปิดหน้าด่างเหลืองมาแล้วจ้า ห้าสิบบาทครับพี่ทุ่งรวงทองทุ่งรวงทองส่วนต้นนี้ลูกไม้ครับพี่น้องผักกาดอ่าทำไมว่าชื่อน้องผักกาดเพราะว่าสีเขาเขียวเหมือนผักกาดนะพี่เนาะผมเลยเรียกเขาว่าน้องผักกาดน้องผักกาดเจ็ดสิบครับพี่เจ็ดสิบบาทเนี่ยลูกไม้ ผักกาดนะลูกไม้น้องผักกาดเจ็ดสิบบาทแล้วก็มีลูกไม้หน้าหวานครับพี่หน้าหวานหวานนี่เลยจ้ะเจ็ดสิบบาทเหมือนกันอันนี้ใบใหม่สวยครับพี่เปิดฮาร์ฟครึ่งเลยเดี๋ยวผมให้ดูดูนิดนึงนิดนึงนี่มาแล้วครับพี่ฮาร์ฟครึ่งอีกฝั่งนึงเขียวอีกฝั่งนึงด่าง ลูกไม้หน้าหวานเรียกเป็นลูกไม้หน้าหวานครับพี่เจ็ดสิบบาทสวยๆจากด้านใน อันนี้สยามนฤมิตครับพี่สวยสวยแบ่งไปเลี้ยงหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะหนึ่งห้าศูนย์สยามนฤมิตดาวค้างฟ้าครับพี่สวยสะกิดใจร้อยห้าสิบสยามแล้วก็มีตรงนี้ ฟอร์มนี้อ่ะให้ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับพี่นี่เลยฟอร์มนี้สวยๆสยามนฤมิตครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบครับผมสยามนฤมิตครับพี่มาแล้วก็มีเมือง เกาะเกร็ดครับพี่ต้นนี้ละกันต้นนี้ละกันครับพี่เมืองเกาะเกร็ดหลอดใหม่สวยให้ดูหลอดใหม่ก่อนนี่หลอดดังหลอดดังเมืองเกาะเกร็ดห้าสิบเหมือนกันครับผมสวยๆครับพี่เอ้ยมีทุ่งรวงทองต้นนี้ด้วยทุ่งรวงทองเดี๋ยวนะเอาใบล่างออกก่อนอ่าทุ่งรวงทองครับพี่ ห้าสิบบาทสวยๆ ทุ่งรวงทองต้นนี้ อ่า มหาราชอ่ามีมหาชัยแล้วต้องมีมหาราชครับพี่ห้าสิบบาทครับพี่อันนี้มหาราชนะมหาชัยจะแบบแดงๆฉ่ำๆแบบนี้ครับพี่มหาราชแบบนี้แบบนี้จะห้าสิบเหมือนกันมหาราชครับพี่สวยๆครับผมแล้วก็มีชายชนชายชนครับพี่นี่เลยหน้าแดงฉ่ำเลยชายชน ห้าสิบครับพี่ห้าสิบบาทชายชนนี่จะสวยๆสวยๆชายชนห้าสิบห้าสิบอ่ะเจอน้องผักกาดครับพี่สวยๆหนึ่งต้นน้องผักกาด อีกหนึ่งต้นนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ เมืองเกาะเกร็ดนี่ห้าสิบบาทครับพี่ห้าสิบบาทสวยๆเมืองเกาะเกร็ดห้าศูนย์ครับผม อ่ากำเนิดพลอยนี่เลยครับพี่กำเนิดพลอยเปิดหน้าเขียวตัดแดงครับพี่เขียวป้ายแดงมาแล้ว สวยๆกำเนิดพลอยขอเจ็ดสิบบาทครับพี่เจ็ดสิบบาทกำเนิดพลอยต้นนี้ พุทธคุณ พุทธคุณห้าสิบบาทครับพี่พุทธคุณพุทธคุณครับพี่ห้าศูนย์สวยสวยพุทธคุณห้าสิบบาทแล้วก็มณีล้อมเพชรนี่เลยครับพี่มณีล้อมเพชรแผงเนาะห้าสิบ ช่ำๆครับพี่ต้นนี้จากมณีล้อมเพชรส่วนด้านนี้อ่ากิตติมาศครับพี่กิตติมาศกิตติมาศห้าสิบบาทครับผมกิตติมาศเจนจิราห้าสิบเพชรเจ็ดสีเปิดหน้าด่างมาแล้วสวยครับพี่เพชรเจ็ดสีห้าสิบเนาะต้นนี้ ห้าสิบสวยๆรูปไม้นี่เลยด่างหวานครับพี่ใบไทยอันนี้ใบไทยครับพี่จำมากต้นนี้ อ่าแปดสิบบาทแปดสิบต้นนี้สวยๆรูปไม้ด่างนี่เลยหน้าหวานใบไทยครับพี่แปดศูนย์สวยๆอ่าเดี๋ยวต้องต้องบอกน้องก้อยนะพี่นะเพราะว่าต้นต้นคลิปก็มีลูกไม้หน้าหวานแต่คนคนละหน้ากันนะพี่คนละแม่กันเออคนคนละหวานกันอันนี้อีกหวานหนึ่งต้องบอกแจ้งน้องก็เป็นลูกไม้ด่างหวานใบไทยแล้วกันอ่าจะไม่จะไม่ได้งงต้นจะไม่ได้สับสนนะพี่เนาะอันนี้ตรงต้นแน่นอนจ้ะแล้วก็มีมณีสาแสงต้นนี้จ้ะนี่แหละครับพี่ด่างเหลืองอมส้มชมพูมณีสาดแสงครับพี่เจ็ดสิบบาทสวยๆครับพี่เจ็ดสิบมณีสาดแสงอันนี้มหาราชมหาราชครับพี่ห้าสิบห้าสิบต้นนี้จะมหาราชมา ค่อยๆดูไปพี่เพราะว่าตู้นี้ก็เพิ่งเปิดเหมือนกันอันนี้เกสรภูมิลินครับพี่เกสรเกสรครับผมเกสรภูมิลินห้าศูนย์ต้นนี้จะห้าสิบครับพี่สวยๆเกสรภูมิลินส่วนด้านนู้นณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่ห้าสิบเหมือนกันสวยๆณเมืองนนท์หน้าแผงหน้าแผงเพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีครับพี่เพชรเจ็ดสีห้าสิบเนาะต้นนี้ขึ้นไปแล้วแหละต้นหนึ่งนี่เจอต้นนี้สวยๆอีกเพชรเจ็ดสีห้าสิบครับผมแล้วก็มี อ่าต้นนี้ครับพี่สมบัติสยามสมบัติสยามครับพี่ห้าศูนย์สวยสวยห้าสิบจากสมบัติสยามซันเซ็ตสกายโอ้โหต้นนี้หน้าฉ่ำมากแต่พี่จ๋าเจ็ดสิบ สวยๆต้นนี้ทีเด็ดเลยซันเซ็ตสกายเจ็ดสิบครับพี่ อ่าเทพบรรพตนี่เลยบอนกาบกัดชมพูครับพี่บอนสวยฟอร์มประกวดเป็นไม้หนึ่งต้นที่ผมเคยส่งประกวดแล้วติดหนึ่งในสิบนะพี่เนาะนี่เลยกัดชมพูมาแล้วสวยๆเลี้ยงยิ่งโตยิ่งสวยต้นนี้เทพบรรพต เจ็ดสิบจ้าเจ็ดสิบยกจักรพรรดิครับพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยด่างเหลืองด่างเหลืองนะจ๊ะห้าศูนย์ครับพี่ หยกจักรพรรดิห้าสิบห้าสิบแล้วก็ เทพพระสุธานี่เลยเขียวตัดด่างเหลืองครับพี่ห้าสิบห้าสิบเหมือนกันจ้ะเทพพระสุธาอันนี้ก็นพเก้านะพี่นะนพเก้านี่ผมจะลงคู่ไว้นพเก้าลงฟอร์มคู่สองต้นในกระถางนพเก้าห้าสิบจ้า กำเนิดพลอยครับพี่เจอป้ายสวยแจ่มๆอีกแล้วนี่เลยเหมือนผมขึ้นขึ้นไปแล้วเนาะสำหรับกำเนิดพลอยเนี่ยไปเจออีกหนึ่งต้นครับที่สวยแจ่มๆให้อย่างแน่นอนแน่นอนแล้วก็มณีจันทร์ครับพี่นี่เลยหน้าด่างสวยเอาไปห้าสิบครับพี่ด่างสวยนี่เลยเม็ดชมพูเริ่มมาแล้วนะเม็ดชมพูเริ่มมาแล้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่มณีจันทร์ห้าสิบห้าสิบครับพี่แล้วก็เกสรพรหมลินเนาะห้าสิบเหมือนกันหน้าเหลืองสวยฉ่ำเทพสายรุ้งครับพี่ด่างสวยฮับฮับใบใหม่นี่เลยครับพี่ ใบฮับครึ่งฮับครึ่งเทพสายรุ้งห้าสิบครับพี่ห้าสิบสวยๆแล้วก็ แม่ฟ้าหลวงอ่าแม่ฟ้าหลวงต้นนี้ครับพี่ห้าสิบหน้าหวานหวานครับพี่ห้าศูนย์แม่ฟ้าหลวงหนุมานประสานกายโอ้โหไม่ได้พูดชื่อนี้นานมากครับพี่ <laughs> รุ่นนี้มีผ่ามาแบ่งแล้ว ห้าสิบครับพี่หนุมานประสานกาย อ่าไซส์นี้ครับพี่ที่ผมซื้อเมื่อ สี่ปีที่แล้วจะไม่ผิดต้นนี้ ห้าหมื่นห้าหมื่นไซส์นี้นะที่ไปซื้อมาห้าหมื่นตอนนั้นคือแบบปล่อยมาแบบครั้งแรกเลยสำหรับหนุมานประสานกายครับพี่ห้าหมื่นไซส์นี้เลยอุ้มกลับบ้านเบอร์ตัวเบาวิวครับพี่อ่ะผมแบ่งห้าสิบห้าสิบห้าสิบจ้ะทุ่งรวงทองครับพี่นี่เลยเจอสวยๆแล้วทุ่งรวงทองห้าสิบเนาะแล้วก็เทพเทวฤทธิ์กลับมาก่อนนี่เลยต้นนี้จ้ะโอ้ยหลอดใหม่มาแล้วเขียวตัดแดงมาเลยครับพี่ฮับครึ่งฮับครึ่งแน่นอนต้นนี้ เทพเทวฤทธิ์ห้าสิบครับพี่ห้าศูนย์ห้าศูนย์เทพเทวฤทธิ์สวยสวยจ้ะพี่จ๋าแล้วก็มาด้านนี้ อ่าต้นนี้เป็นมิ่งครับพี่มิ่งมงคลครับพี่อันนี้ผ่ามาจากแม่หน้าที่ว่าป้ายดำนะพี่มิ่งมงคลเนาะมิ่งมงคลเอาห้าสิบครับพี่ห้าสิบบาทมิ่งมงคล ต้นนี้ อ่าเพชรพระนครเพชรพระนครครับพี่นี่เลยหน้าเขียวตัดแดงห้าสิบครับพี่เพชรพระนครครับพี่ต้นนี้สวยสวยแล้วก็มณีล้อมเพชรเนาะ อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะมณีล้อมเพชรนี่เลยห้าสิบครับผมผมขึ้นต้นคลิปไปเป็นหน้าแผงหน้าแผงอันนี้อันนี้เป็นหน้าเดิมแล้วก็อันนี้ก็มิ่งเหมือนกันครับพี่มิ่งมงคลเออหน้าแผงมันจะเป็นแบบกัดแดงป้ายดำนะพี่เนาะพื้นเขียวกัดแดงป้ายดำห้าสิบจ้ะมิ่งมงคลครับพี่นี่เลย สวยๆฟอร์มนี้ห้าศูนย์พอดารา ดาราดาราครับพี่ดารานพรัตน์ห้าสิบห้าสิบครับพี่สวยๆจัดไปเลยดาราห้าศูนย์จ้าแล้วก็แม่ฟ้าหลวงห้าสิบนะพี่เนาะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ่ะค่อยๆไล่มาดูนะพี่เนาะดูไปด้วยกันนี่แหละเพราะผมก็เพิ่งเปิดเหมือนกันตัวนี้ว่ามีอะไรบ้างนี่อย่างเมืองเกาะเกร็ดครับพี่สวยๆครับพี่ด่างแจ่มทุกใบเลยรุ่นนี้ห้าสิบครับพี่เมืองเกาะเกร็ดส่วนต้นนี้ ถ้วยฟูถ้วยฟูถ้วยฟูครับพี่นี่เลยหน้าสวยใบกลมบล็อกตับบอลสีสวยตับขนมหวานต้นนี้ถ้วยฟูครับพี่ถ้วยฟูเอา ได้ดี ถ้วยฟู อ่าขอหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันครับพี่ร้อยยี่สิบถ้วยฟูมีตรงนี้สองต้นมั้งอ่าต้นนี้ครับพี่แล้วก็มีต้นด้านในถ้วยฟูหนึ่งร้อยยี่สิบนะพี่สวยๆกับถ้วยฟูครับพี่นี่เลยสวยอร่อยด้วย <laughs> ตับขนมหวานตับขนมหวานสวยและอร่อยตอนนี้รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนรุ่งโรจน์ต้นนี้ขอ เจ็ดศูนย์ครับพี่เจ็ดสิบรัตนรุ่งโรจน์ใบใหม่เปิดหน้าแจ่มว้าวมากนี่เลยนี่เลยครับพี่เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์รัตนรุ่งโรจน์ศิลาแผงครับพี่ศิลาหุ้มทอง แผงนี่ต้นนี้สวยสวยครับพี่ขอเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ครับพี่หรือเจ็ดสิบนั่นแหละอ่ะศิลาหุ้มทองแผงครับผมแล้วก็มีอันนี้เป็น ท้องหล่อครับพี่ใครไม่หล่อแต่ท้องหล่อครับพี่ท้องรอเอา ห้าศูนย์อ่าห้าสิบห้าสิบครับพี่ท้องรอท้องหล่อห้าสิบห้าสิบแล้วก็ต้นนี้ครับพี่สาวสายไหมใบกลมกลมครับพี่สาวสายไหมใบกลมๆสาวสายไหมขอแปดสิบครับพี่ใบกลมหน้าด่างนะพี่เนาะนี่เลยกระดูกแดงหน้าด่างออกเหลืองกระจายอมชมพูแบบนี้ครับพี่สาวสายไหมแปดศูนย์สวยสวยแล้วก็ต้นนี้ปีศาจแดงครับพี่โอ้โหใบใหม่ทำไมเปิดเขียวมาแล้วครับพี่นี่ดูนี่เลยต้นนี้แผงหรือเปล่าอ่ะปีศาจแดงครับพี่ต้นนี้น้องขอแบ่งแปดสิบครับพี่นี่เลยใบใหม่สวยเหมือนจะเหมือนจะแผงนะใบใหม่ครับพี่พี่ดูใบล่างก่อนแล้วกันอ่ะใบล่างเป็นสีนี้พี่ดูใบใหม่ มีเขียวติดมาอย่างฉ่ำเลยแปดสิบครับพี่ปีศาจแดง ต้นนี้ต้นนี้ครับพี่แล้วก็มีอีกต้นอ่ะปีศาจแดงครับพี่นี่เนาะอ่ะแปดศูนย์ครับพี่แปดศูนย์ปีศาจแดงแล้วก็มี อ่า อนันตการ ให้ตัวนี้แล้วกันครับพี่อนันตการแปดศูนย์ครับพี่แปดศูนย์สวยๆอนันตการครับพี่แปดสิบแล้วก็ธิดาชาละวันครับพี่ไม้สวยๆหน้าหวานๆครับพี่เม็ดรอยแจ่มๆไม้ใหม่ครับพี่ไม้ใหม่ป้ายแดงอ่าเราบอกอย่างนี้ชื่อว่าธิดาชาละวันครับพี่ผมโฟกัสให้ดูใกล้ทีนี่เลยเขาเขาจะเป็นแบบ ออกแบบว่าชมพูอมม่วงนะพี่เนาะมันจะไม่เชิงแบบว่าออกม่วงขนาดนั้นแบบชมพูอมอมม่วงแล้วเรื่อยๆคือแบบหวานนะหวานหวานนี่หลอดใหม่มาแล้วตัวนี้สวยไซส์กระถางสีนี้เลยพี่ไม้ใหม่ ขออนุญาตเปิดแบ่งครับพี่ธิดาชาละวันเท่าไหร่ดีครับพี่ หนึ่งร้อยแปดสิบจัดไปสวยๆครับพี่หนึ่งแปดศูนย์ธิดาชาละวันครับพี่รับประกันความสวยอ่ารับประกันความสวยครับพี่ร้อยแปดสิบจ้าแล้วก็อุทยานอุทยานครับพี่ชิดริมตู้หน่อยไม่เลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่สวยๆไปห้าสิบนี่เลยครับพี่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ห้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์จ้า ทองครับทองต้นนี้ครับพี่ทองคำขาวนี่เลยครับพี่หน้าขาวด่างเหลืองทองสว่างสว่างครับพี่สองโซนโซนจัดไปตัวนี้กันอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งก่อนครับพี่อันนี้เป็นไม้ไม้ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะอ่าเมื่อตะครู่ขึ้นไปเป็นไม้กระถางสี่อันนี้ขึ้นขอขึ้นไม้หลักร้อยบ้างครับพี่ทองคำขาวสองร้อยครับพี่ไม้สวยขยับไซส์อันนี้ไม้ ห้าจุดห้า ครับพี่ไซส์โตสองร้อยสวยๆอ่ะแล้วก็ตัวนี้ลูกไม้ครับพี่ให้ดูหน้าตาก่อนให้ดูหน้าตาความสวยความจิ้มลิ้มก่อนนี่เลยลูกไม้ด่างเขาจะด่างแบบว่านี่เลยออกสีนี้นะพี่เนาะกัดอันชมพูนี่คือกัดไม่สีนะด่างออกเหลืองอ่าขาวครับพี่แล้วก็แบบว่าด่างแดงคือไม้สวยแบบด่างแบบหลากสีอะหลากสไตล์นี่พี่ดูฟอร์มเต็มประมาณนี้นะพี่เนาะผมแบ่ง ต้นละ สามร้อยห้าสิบครับพี่มีตรงนี้แค่สามต้นหนึ่งสองสามอาจิ้มเลยเดี๋ยวทีละต้นแล้วพี่ลูกไม้สวยหลากสีครับพี่สามร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่นี่เลยจ้ะต้นนี้เนาะนี่เลยแล้วก็อ่ะต้นที่สองครับพี่ลูกไม้สวยด่างหลากสีสามห้าศูนย์ครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองนี่ใบนี้บังไหมอันนี้อ่าแล้วก็ ต้นที่สาม สามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นที่สามลูกไม้ด่างสวยหลากสีสามร้อยห้าสิบครับพี่อันนี้เป็นคือไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นะ ต้นใหญ่ๆครับพี่ต้นใหญ่ๆอ่าสามร้อยสิบต้นที่สามกลับมากระถางสี่แว็บหนึ่งครับพี่ต้นนี้ มะนีเจ็ดแสงครับพี่มะนีเจ็ดแสงอันนี้กลับมากระถางสี่นิดนึงนะพี่ด่างสวยๆเลยหนึ่งร้อยยี่สิบครับพี่มะนีเจ็ดแสงด่างสวยมากแจ่มทุกใบครับพี่มาแล้วก็กลับมากระถาง ห้าจุดห้า ของเราต่อลูกไม้ นี่เลยเหลืองส้มทองครับพี่นี่เลยลูกไม้สวยสามสีเหลืองส้มทองครับพี่ต้นนี้น้องแบ่ง สองร้อยห้าสิบครับพี่อันนี้กลับมากระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะสองห้าศูนย์ครับพี่ลูกไม้เหลืองส้มทองครับพี่นี่เลยจะออกแดดออกแดดนี่สวยไหม นี่ออกแดดแล้วเรื่อยๆแล้วสวยเลยครับพี่สองร้อยห้าสิบ เหลืองส้มทองแจ่มแจ่มครับพี่ต้นนี้แจ่มแจ่มเดี๋ยวไว้ข้างในก่อนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตัวนี้ก่อนนะพี่ปื๊ดโอเคมาด้านนี้ครับพี่ไม้สวยเอาเมืองหนองคายก่อน เมืองหนองคาย สามศูนย์ศูนย์ครับพี่ฟอร์มสวยไซส์ใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า สามร้อยนี่หลอดใหม่มาอีกแล้วต้นนี้ครับพี่เมืองหนองคายครับพี่หลอดใหม่ก็มาหน้าสวยๆครับพี่สามศูนย์ศูนย์ เมืองหนองคายตับวันวันพฤหัสใบกลมบล็อกไซส์ใหญ่จ้ะพี่เอ้ยต้นนี้ครับพี่หน้าสวยครับพี่สวยเข้มปัดใบกลมบล็อกนี่เลยก้านแข็ง ใบแข็งครับพี่สวยแข็งแรงสองร้อยห้าสิบพฤหัสอ่าบอนสวยตับวันครับพี่วันพฤหัสสับบดีสีแสดแห่สีแสดได้มีผมเติมให้ครับพี่ไม่ว่าวันไหนก็เลี้ยงได้สองห้าศูนย์ เหลือไซส์ใหญ่แบบนี้น่าจะต้นเดียวแล้วครับพี่วันพฤหัสตัวนี้เนาะไม่มีแล้วตัวนี้ตรงนี้ อ่าแบ่งหนึ่งต้น รัตน บารมีครับพี่นี่เลยแค่ชื่อก็ใช่แล้วครับพี่รัตนบารมีสามร้อยสวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วแบ่งต้นนี้แล้วกัน ต้นเดียวพอครับพี่นี่หนึ่งต้นรัตนบารมีสามศูนย์ศูนย์ครับพี่ต้นนี้สวยจัด ปารัดบอกแล้วก็มิ่งมา มิ่งมนตราหน้าสวยครับพี่เปิดหน้ากัดแดงมาแล้วเรียบร้อยไซส์ใหญ่อันนี้ฟอร์มกระถางหกนิ้วล้นๆครับพี่สี่ห้าศูนย์มิ่งมนตราครับพี่มิ่งมนตราสี่ร้อยห้าสิบไม้สวยจำนวนอย่างน้อยครับพี่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งเลี้ยงยิ่งแบบยิ่งแจ่มไม้ตัวนี้ เปิดหน้าแดงขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะ อ่าหลอดใหม่มาแล้วเด้อสี่ร้อยห้าสิบมิ่งมนตากระถางหกนิ้วครับพี่อ่ะแบ่งอึ่ง ลูกไม้อึ่งครับพี่มีหน้าชมพูแบบนี้ครับพี่นี่เนาะลูกไม้อึ่ง สามร้อยสวยๆครับพี่ต้นนี้เลยลูกไม้อึ่งใบกลม กัดเม็ดขาวแล้วก็มีความกัดชมพูอมชมพูละเลือละเลือครับพี่เนาะสามร้อยลูกไม้อึ่งหน้าชมพูสวยไซส์ใหญ่ครับพี่สวยไซส์ใหญ่แจ่มๆต้นนี้จะมีน้อง โรสด้านในเดี๋ยวผมขออนุญาตเอื้อมแล้วกันครับพี่นี่เลยต้นนี้ครับพี่ โรสแผงโรสแผงครับพี่สวย ใหญ่มากอ่ะเดี๋ยว จับฟองเข้ามาให้ดูครับพี่โรสแผงโรสแผง สามร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้โรสแผงหน้าหวานๆสวยๆใบใหม่เปิดเหลืองนี่เลยจ้ะนี่เลยนี่เลย โรสแผงครับพี่สามร้อยห้าสิบต้นใหญ่ไซส์โตหน้าสวยเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มครับพี่สามห้าศูนย์จ้าแล้วก็ต้นนี้อ่ะปิดท้ายเลยแล้วกันครับพี่ลูกไม้ไก่เป็นไก่ด่างครับพี่นี่เลยเป็นลูกไม้ผสมครับพี่นี่เลยติดคือคำที่บอกว่าไก่นี่คือเขาเป็นเม็ดสีนะพี่นี่เลยไก่นี่คือเด่นเหมือนเม็ดอึ่งเลยอ่ะพี่ดูอันนี้เม็ดอึ่งดูนี่รู้เลย อันนี้คือเม็ดไก่ดูนี่รู้เลยครับพี่แล้วก็ ผสมความเชื้อของไม้ด่างเข้ามานะพี่เนาะลูกไม้ไก่ด่างครับพี่สองร้อยห้าสิบต้นนี้แบ่งให้หนึ่งต้นครับพี่ลูกไม้ ไก่ด่างนี่เลยกระตากกระตากหน้าสวยๆสองห้าศูนย์จ้ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่นะสองสามสี่บารมีบอนสนใจต้นไหนครับพี่โทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยได้เลยนะครับผมบอนสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ